นี่คือ HONOR Official Service Center แห่งแรกในประเทศไทยครับ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ศูนย์ซ่อมธรรมดานะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนศูนย์บริการอัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เลยครับ พิกัดอยู่ที่ชั้น ห้า MBK Center นี่เองนะครับ เดินทางสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ มีทั้งรถไฟฟ้า มีทั้งรถสาธารณะหรือว่าจะขับรถมาก็ที่จอดมากมายนะครับ วันนี้จะพาไปดูว่าคำว่าบริการระดับเรือธงของ HONOR เนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์อะไรซ่อนอยู่บ้าง พร้อมแล้วก็ตามมาพร้อมกันเลยครับ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยความรู้สึกแรกคือมีความล้ำมากๆนะครับ โดยการออกแบบเนี่ยเขาใช้คอนเซปต์เรียกว่าเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างเทคโนโลยีแล้วก็ผู้คนนะครับ ถ้าดูจากตัวเพดานฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมแห่งอนาคต หรือว่าพวกตึกมหานครนะครับที่เป็นพวกลักษณะของ Pixel Building ของบ้านเรานะครับ ส่วนทางเดินฝั่งขวาเนี่ยเขาใช้ไฟแบบรันเวย์สนามบินนะครับ เปรียบเสมือนเทคโนโลยีที่คอยนำทางนั่นเอง ดู modern แล้วก็ยังมีความ minimalist สุดๆเลยนะครับ มาถึงเรื่องงานบริการกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะมีน้องหุ่นยนต์นำทางอัจฉริยะตัวนี้นะครับ คอยกดบัตรคิวแล้วก็พาเราไปยังจุดต่างๆ เพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์สำหรับสาย tech ก็คือโซนซ่อมบำรุงครับ ที่นี่เนี่ยเขาเน้นเรื่องของความโปร่งใสอะไหล่ทุกชิ้นเป็นของแท้ราคามาตรฐาน โดยจุดนี้เองเนี่ยนะครับจะมีการโชว์เครื่องมือระดับโปรให้เราเห็นกันชัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสต็อกอะไหล่ที่เตรียมพร้อม เครื่องแกะฝาหลังที่มีรองรับทั้งมือถือปกติ แล้วก็รุ่นที่เป็นจอพับนะครับ รวมถึงเครื่องยิงกาวซีลกันน้ำมาตรฐานโรงงาน ส่วนการซ่อมหนักๆเนี่ยเขาจะทำกันหลังร้านเพื่อความปลอดภัย แล้วก็มีการควบคุมเรื่องของสภาพแวดล้อมให้มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปนั่นเองนะครับ ระหว่างรอซ่อมหรือว่ารอรับเครื่องเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเบื่อด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เองเนี่ยมีของให้เล่นเพียบเลยนะครับ เริ่มจากมุมนี้นะครับมีกีตาร์ไร้สายที่ไม่จำเป็นต้องเล่นกีตาร์เป็นก็เล่นได้ เพราะว่าเราแค่สัมผัสเนี่ยก็เป็นเพลงแล้วนะครับ ก็ถือว่าเท่เลยทีเดียว อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือโซน Lecture Hall นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยจะมีการจัดพื้นที่ไว้สำหรับเป็นห้องเรียนโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยตรงนี้ก็จะมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากทาง HONOR มาเปิดคลาสสอนเทคนิคการใช้งานเครื่องกันให้แบบเจาะลึก หรือถ้าใครอยากจะใช้เครื่องให้มันคุ้ม หรือว่ามีฟีเจอร์ไหนที่มันสงสัยอยู่เนี่ยก็มารอเรียนเทคนิคดีๆ จากทีมงานตัวจริงของทาง HONOR ได้ที่โซนนี้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้เองนะครับก็ยังมีโซนรับรองที่บอกเลยว่า วี ไอ พี สุดๆนะครับมีทั้ง Netflix ให้ดูนะครับมีขนมให้ทานเพลินๆระหว่างรอ และทีเด็ดเลยคือกาแฟของที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟเป็นแบรนด์ วัน ทู ทู Coffee ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นกาแฟที่คุณภาพดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้า HONOR Magic Series เนี่ยรับเครื่องดื่มฟรีได้เลย ส่วนรุ่นอื่นก็แค่เช็คอินแล้วก็แชร์ลงโซเชียลก็รับสิทธิ์เครื่องดื่มฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่า HONOR Official Service Center ที่ MBK ชั้น ห้า เนี่ยนะครับ ครบเครื่องทั้งงานบริการบรรยากาศแล้วก็ความใส่ใจจริง ๆ นะครับเอาว่าใครใช้ HONOR เนี่ยหรือว่ากำลังสนใจก็ลองมาแวะสัมผัสประสบการณ์ดีๆ ได้ที่นี่นะครับ โดยศูนย์บริการแห่งนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ใครมาแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ